โจทย์บอกว่านะคะเด็กคนหนึ่งขี่จักรยานจากบ้านเขาไปบ้านเพื่อน นะคะตอนขาไปเนี่ย ด้วยอัตราเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านเพื่อนทำธุระที่บ้านเพื่อนเนี่ยสามสิบนาทีนะคะขากลับเขาก็ขับขี่จักรยานกลับมาแต่ว่ามันมี ความเร็วลมมาปะทะนะคะทำให้เขาขี่จักรยานเนี่ยด้วยอัตราเร็วเป็นสองส่วนสาม ของอัตราเร็วขาไป นะคะก็คืออขี่ได้ช้าลงนะคะเพราะถ้าสมมติว่าไม่มีทวนลมเนี่ยเขาจะขี่ด้วยความเร็วสิบใช่ไหมแต่นี้ทวนลมด้วยก็เลยเหลือสองส่วนสามของสิบนะคะถ้าเขาถึงบ้านเมื่อเวลาผ่านไปรวมสองชั่วโมงนะคะจงหาระยะห่างระหว่างบ้านเขา กับบ้านเพื่อน อันนี้เป็นบ้านเขา นะ อันนี้เป็นบ้านเพื่อน ตอนขาไปขี่ไป นะคะขาไปเนี่ยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะ แล้วก็ แวะพักอยู่ที่บ้านเพื่อนเนี่ยสามสิบ นาทีทำธุระอยู่ ส่วนตอนขากลับนะคะ ก็คือสองส่วนสาม คูณสิบนะคะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพราะว่าจะขี่ทวนลมนะคะ พอกลับมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะจุดนี้กลับถึงบ้านนะคะรวมเวลาไปกลับอยู่ทั้งสิ้นสองชั่วโมง นะคะ เอ่อเพราะฉะนั้น ถ้าเขาถามว่าระยะห่างระหว่างบ้านของเด็กทั้งสอง ก็สมมตินะคะให้เป็น x กิโลเมตร นะคะ กำหนดหรือว่าสมมติก็ได้นะคะกำหนดให้ นะคะ บ้าน บ้านเด็ก นะคะห่างกัน x กิโลเมตร นะคะบ้านเด็กห่างกัน x กิโลเมตรนะเสร็จแล้วก็ <coughs> นะคะ ช่วงที่หนึ่งช่วงที่หนึ่งคือช่วงขาไปนะคะ ขาไปเนี่ยระยะทาง นะคะก็คือ อ่าเท่ากับ ความเร็วนะคะคูณด้วยเวลาใช่ไหม ระยะทางคือ x นะคะความเร็วคือสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาคืออะไร ไม่รู้นะคะสิ่งที่เราต้องการหาคือเวลาขาไป นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายข้าง หาเวลาขาไปเท่ากับ x ส่วนสิบ นะคะ x ส่วนสิบหน่วยเป็นชั่วโมงนะหน่วยเป็นชั่วโมง อันนี้เป็นช็อตแรกนะช็อตแรกคือขาไป ช็อตที่สองปั๊บบอกว่า เอ่อ แวะทำธุระ แวะทำธุระนะคะ ทำธุระบ้านเพื่อน ตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้บอกโดยโดยตรงเลยว่า สามสิบ นาที แต่ว่านะคะเราสนใจที่ชั่วโมง เพราะว่าอันนี้คือหน่วยเป็นชั่วโมง ทุกอย่างหน่วยเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้น สามสิบ นาทีแปลงเป็นชั่วโมงก็คือ สามสิบ ส่วน หกสิบ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง ชั่วโมง อันนี้คือเวลาที่สองนะคะ เวลาที่สามคือเวลาขากลับ เวลาขากลับ อ่ะ ระยะทางเท่ากับความเร็ว คูณด้วยเวลา อ่ะ ความเร็วขากลับคือ สองส่วนสาม ของความเร็วขาไป ความเร็วขาไปคือ สิบ นะ และเวลาขากลับเนี่ยที่เราไม่รู้ แต่ระยะทางเรากำหนดให้เป็น x แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะสนใจเวลาขากลับ เวลาที่ใช้ตอนขากลับนะคะ ก็คือย้าย สาม ขึ้นไปก็จะเป็น สามเอ็กซ์ ส่วน เท่าไหร่ ข้างบนคือ ยี่สิบ นะคะ หน่วยเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราจะได้เวลาชุดที่หนึ่ง อ่า เวลาชุดที่หนึ่ง ก็คือเวลาขาไป เวลาทำธุระกับเพื่อน และเวลาขากลับ ได้สามชุด สามชุดนี้ แล้วโจทย์บอกอะไร บอกว่าเวลาเนี่ยที่เขาใช้ทั้งหมดเนี่ย กลับไปกลับมาเนี่ยคือ สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเวลา สาม ชุดมาบวกกันมันต้องได้ สอง ชั่วโมงนะคะ เอาชุดแรกคือ x ส่วน สิบ ใช่ไหมคะ ชุดที่สองบวก หนึ่งส่วนสอง ชุดที่สามคือ สามเอ็กซ์ ส่วน ยี่สิบ รวมกันแล้วมันต้องได้ สอง ชั่วโมงตามโจทย์ เนี่ยหน่วยเป็นชั่วโมงหมดแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาดู อ้าว ครนของมันคือ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้มีอยู่ สิบ ก็คือ สองเอ็กซ์ ตัวนี้นะคะมีอยู่ สอง ก็เป็น สิบ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมีอยู่ ยี่สิบ ก็คือ สามเอ็กซ์ นะคะ จากนั้นเราก็ย้าย ยี่สิบ ขึ้นไปคูณ ตัวนี้บวกกันก็ได้ ห้าเอ็กซ์ บวก สิบ เท่ากับ สี่สิบ นะคะ ห้าเอ็กซ์ เท่ากับย้าย สิบ ไปลบก็คือ สามสิบ ใช่ไหมนะ เสร็จแล้ว x เดียวเท่ากับ สามสิบ ส่วน ห้า ก็คือ หก นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ากำหนดให้บ้านเด็กห่างกัน x กิโลเมตร เพราะฉะนั้น x ได้คำตอบแล้วว่าคือ หก กิโลเมตร บ้านเด็กห่างกัน หก กิโลเมตรค่ะ ตอบได้เลยค่ะ